갑자기 내 게 나 타 나 준 너.
คุณกำลังอยู่กับแก๊งส์ป้าพาทัวร์โดยเจ๊งิ้มเจ๊ทิงและเจ๊หมีเย
난 아 무 말 도 할 수 가 없 었 지.
่
첫눈에 반한다는 이야기가.
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านรัฟฟิเน่คาเฟ่บางแสนนะคะ อยู่กับ
สวัสดีค่ะ
เรามาร้านอาหารนี้ก็จะออกสไตล์ยุโรปนะคะ และอาหารที่เรากินก็จะออกสไตล์ยุโรปเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
หล่นปู แกงส้มชะอมไข่ และ
ส่วนอันนี้ อะไรคะ
ส้มตำข้าวโพด
ข้าวโพด
ทุกอย่างจะออกสไตล์ยุโรปตลอดนะจ๊ะ
ฝรั่งมาก น่ากิน โอเค ยุโรปมาก วันนี้ on the tour นะคะ at บางแสนค่ะ at บางแสน บรรยากาศรอบๆก็สวยดีค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปถ่าย ตอนนี้ก็
กินข้าวกันก่อนดีไหมคะ
รับประทานกันก่อนดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมคำแรกก่อนอ่ะจัดการค่ะ
ค่ะ เชิญ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บางแสนค่ะ ดูวิวดูวิวดูวิวบางแสน ช่วงนี้น้ำลงนะคะ
และน้ำก็ใสด้วยสวยเชียว
โอ้ยไม่มีขยะเลย สตอมากเลยค่ะ
มันตอนแหลม ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่โขดหิน อ่า ไปก่อนไปก่อนเนี่ยโขดหิน
อันนี้เราโชคดีมากเลยนะคะ ตอนแรกนี่แบบว่าฝนตกด้วย แต่ว่าพอเรามาถึงปุ๊บ ฝนหายตกเลย แสดงว่าเราจะไลฟ์
ฝนมันกลัวเรา
ไงต่อ
ก็ไม่มีลายก็สวยดี
และนี่ก็คือความสุขที่หาง่ายๆอีกหนึ่งวันของพวกเราแก๊งป้าพาทัวร์ เก็บทุกๆความสุขและมิตรภาพของเพื่อนที่ดีๆไว้อีกนานแสนนาน แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีค่ะ